ยังไงจะแก้ปัญหา ราคา มาทางโน้นก็ดูได้เป็น
สวัสดีค่ะ
ราคาไม่แพงค่ะ แค่กล่องละ 180 บาท
180 บาทเท่านั้นค่ะ
กล่องเดียวทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ดังนั้นนะคะ อย่าลืมและอย่าพลาดนะคะ เมื่อมองหาของขวัญในเทศกาลปีใหม่ เชิญแวะมาที่บูธวิทยาลัยอาชีวศึกษาของเราได้ค่ะ ของดีมีคุณภาพราคาถูก รับประกันความอร่อย
สำหรับคนพิเศษหรือหาของฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนพี่ป้าน้าอาหรือตัวเองก็เชิญได้
ความอร่อยค่ะและที่บูธของเรานะคะ มีเค้กหน้าต่างๆ ให้ทดลองกินฟรีก่อนซื้อด้วยนะคะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าช้าหมดอดนะคะ
เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่มีความพร้อมเราก็เลยดำเนินโครงการนี้มานะคะโดยมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการบูรณาการเรื่องการเรียนการสอนนะคะเนื่องจากว่าวิทยาลัยเราเนี่ยเป็นวิทยาลัยทางด้านสอนทางด้านการอาชีพทั้งทางด้านกลุ่ม Hospitality ทั้งด้านผ้าอาหารผ้ากรรมศิลปกรรมท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็กลุ่มวิชาพาณิชยกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการขายเค้กเนื่องในเทศกาลปีใหม่เนี่ยจึงเป็นเรื่องการบูรณาการเรื่องการเรียนการสอนนะคะโดยที่เราจะให้นักศึกษาสาขาวิชาอาหารเนี่ยเป็นหลักในการผลิตเค้กในการผลิตตัวเค้กนะคะเมื่อผลิตตัวเค้กเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะอาศัยนักศึกษาสาขาอื่นนะคะอย่างเช่นสาขาวิชาการโรงแรมเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการปาดเค้กนะคะในการปาดหน้าเค้กแล้วก็ส่งไปห้องแต่งครีมซึ่งนักศึกษาสาขาคหกรรมสาขาผ้าสามารถจะทำได้นะคะเพราะว่านักศึกษาเหล่านี้ก็มีพื้นฐานในเรื่องของการทำงานศิลปะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะช่วยเรื่องของการดีไซน์หน้าเค้กสวยๆได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยซึ่งฝ่ายบรรจุภัณฑ์เนี่ยนักศึกษากลุ่มพาณิชยกรรมคณะบริหารธุรกิจเนี่ยสามารถจะช่วยได้และกลุ่มนักศึกษาที่เรียนทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ยก็จะมาจัดระบบเรื่องการทำบรรจุภัณฑ์นะคะการ packing แล้วก็การเก็บสต็อกสินค้านะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีนักศึกษาสาขาการตลาดเนี่ยก็จะมาวางแผนเรื่องการจัดการตลาดการทำโปรโมชั่นนะคะการทำการส่งกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยวิทยาลัยเราก็ได้ส่งนักศึกษาเนี่ยออกไป หาตลาดโดยออกไปส่งไปตามหน่วยงานต่างๆเพื่อไปหาออเดอร์จากหน่วยงานต่างๆอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการเรียนการสอนซึ่งขณะนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 2,500 ก้อนในปีนี้นะคะซึ่งเราคิดว่า เราจะทำได้นะคะซึ่งการผลิตคราวนี้เราจะผลิตคุกกี้นะคุกกี้เนยคุกกี้ตัวหนอนแล้วก็ทำเค้กนะคะขณะนี้เราผลิตคุกกี้เนยเนี่ยประมาณ500กล่องนะเราทำเสร็จไปแล้วแล้วก็ได้มีการจัดจำหน่ายไปบ้างเป็นบางส่วนนะคะสำหรับออเดอร์เค้กเนี่ยจะเริ่มสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียนในนามของ ท่านผู้อำนวยการนงเยาว์กัลยารักษ์นะคะซึ่งขณะนี้ท่านไม่อยู่นะคะท่านก็ฝากมอบภารกิจไว้แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านได้ช่วยบูรณาการของเราและถือว่าเป็นเรื่องสนับสนุนเรื่องการเรียนการสอน